อารยธรรมของอินเดียโบราณเกิดในบริเวณที่เรียกว่าอนุทวีป ประกอบด้วยชนชาติดราวิเดียนหรืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ มีศูนย์กลางความเจริญอยู่ที่เมืองโมเฮนโจดาโรหรือประเทศปากีสถานในปัจจุบัน และเมืองฮารัปปา ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ มีความเจริญในลักษณะของสังคมเมือง มีการวางผังเมืองที่เป็นระเบียบ บ้านเรือนแต่ละหลังจะมีห้องน้ำ ซึ่งท่อระบายน้ำจะเชื่อมต่อกับท่อระบายน้ำหลักของเมือง ส่วนวัสดุก่อสร้างจะทำด้วยอิฐ ซึ่งเป็นอิฐที่มีคุณภาพและมีขนาดเท่ากันทุกก้อน ต่อมาการค้าขายของชาวดราวิเดียนจะมีการติดต่อค้าขายกับดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งสินค้าที่ค้าขายคือผ้าฝ้าย เครื่องปั้นดินเผาเขียนลวดลาย เครื่องทองแดง และเครื่องทองเหลือง หลังจากนั้นในช่วง สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุได้เสื่อมสลายลงอย่างไม่มีหลักฐานแน่ชัด มีเพียงข้อสันนิษฐาน ข้อที่หนึ่ง เกิดจากภัยพิบัติ ซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ข้อที่สอง เกิดจากโรคระบาด เพราะโรคระบาดก็ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ข้อที่สาม ถูกรุกรานจากชนชาติอารยัน ซึ่งเป็นข้อสันนิษฐานที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วค่ะ ต่อมาชนชาติอารยันเป็นชาวอินโดยูโรเปียนเผ่าหนึ่ง มีลักษณะเด่นคือเป็นพวกนักรบ และมีอาชีพเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน ในช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ชาวอารยันได้รุกรานเข้าไปในบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ ทำให้ชาวดราวิเดียนต้องอพยพย้ายถิ่นฐานออกมา ซึ่งก็ตรงกับข้อสันนิษฐานข้อที่สามของสาเหตุที่ทำให้อารยธรรมของชาวดราวิเดียนได้เสื่อมสลายลงค่ะ เลยอยากให้เพื่อนๆท่องว่าอารยันรุกราน ดราวิเดียนตายเกือบหมด เพราะชาวดราวิเดียนที่รอดตายได้อพยพลงทางตอนใต้ไปที่เมืองมัทราช หรือเมืองเจนไนในปัจจุบัน ส่วนชาวอารยันได้ตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุแทน และยังขยายอาณาเขตไปยังบริเวณลุ่มแม่น้ำคงคาด้วยค่ะ อารยธรรมอารยันแบ่งได้สองยุคคือ ยุคพระเวทกับหลังยุคพระเวท ยุคพระเวทมีหลักฐานสำคัญดังนี้ หนึ่ง คัมภีร์พระเวท เป็นทั้งบทสวดสรรเสริญบูชาเทพเจ้า เป็นหลักปฏิบัติและหลักปรัชญาของศาสนาพราหมณ์ฮินดู สอง วรรณกรรมสองเรื่องคือ มหากาพย์ภารตะกับมหากาพย์รามายณะ ความเหมือนของทั้งสองเรื่องนี้คือใช้ภาษาสันสกฤตเหมือนกัน และภาษาสันสกฤตเป็นภาษาของชาวอารยันที่สืบทอดมาณปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบวรรณะซึ่งเป็นหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หนึ่ง วรรณพราหมณ์เป็นวรรณะสูงสุด สอง วรรณกษัตริย์เป็นนักรบ สาม วรรณแพศย์เป็นสามัญชนทั่วไป สี่ วรรณศูทรเป็นชาวพื้นเมือง และกฎเหล็กของระบบวรรณะนะคะ คือห้ามแต่งงานข้ามวรรณะเด็ดขาด หากสาบสูญลูกที่ออกมาจะต้องเป็นพวกจัณฑาล ซึ่งมีสถานะต่ำสุดและไม่สามารถเข้าร่วมสังคมได้เลยค่ะ ต่อมาหลังยุคพระเวทได้กำเนิดสองศาสนาคือ หนึ่ง ศาสนาพุทธ สอง ศาสนาเชนค่ะ ต่อมาทัชมาฮาล สถาปัตยกรรมของมุสลิมในอินเดีย เป็นเรื่องราวของจักรพรรดิชาห์ชะฮาน กษัตริย์องค์ที่สี่แห่งราชวงศ์โมกุล เมื่อพระองค์ได้พบกับออนชุมันภานุเพคุม นางเป็นหญิงสาวที่สวยงามมาก ทำให้พระองค์หลงรักนางตั้งแต่แรกเจอ ต่อมาอีกห้าปี ทั้งสองคนได้แต่งงานกันในปี พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า พระเจ้าชาห์ได้ตั้งชื่อให้ออนชุมันว่ามมตัชมาฮาล แปลว่าอัญมณีแห่งราชวัง เมื่อทั้งคู่ครองรักกันเป็นเวลา สิบแปด ปี ทั้งสองพระองค์ได้ให้กำเนิดพระธิดา แต่หลังจากนั้นไม่นานออนชุมันได้สิ้นใจเพราะตกเลือดมาก ทำให้พระเจ้าชาห์เสียใจอย่างมาก ผ่านไปวันแล้ววันเล่าก็ไม่หาย ด้วยความโศกเศร้าอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระองค์จึงสร้างทัชมาฮาล โดยเลือกทำเลที่ดีที่สุดบริเวณโค้งแม่น้ำยมุนา พระองค์ทรงออกแบบแปลนก่อสร้างด้วยพระองค์เอง โดยมีสถาปนิกและช่างชาวอาหรับมาช่วยระดมความคิด และพระองค์ได้สั่งประหารสถาปนิกและช่างที่มาช่วย เพราะกลัวจะไปสร้างผลงานที่สวยแบบนี้อีก การก่อสร้างในครั้งนี้ใช้แรงงานกว่า สองหมื่น คน และสูญเสียราชสมบัติเป็นจำนวนมาก ซึ่งใช้เวลานานถึง ยี่สิบสอง ปี จนเกิดมาเป็นทัชมาฮาลในปัจจุบัน